บทสวดที่สุดแห่งทุกข์ เอถะจะเตมาลุงกยปุตตะ ทิฏฐสุตะมุตะวิญญาตัพเพสุธัมเมสุ มาลุงกยบุตร ในบรรดาสิ่งที่ท่านได้เห็น ได้ฟัง ได้รู้สึก ได้รู้แจ้งเหล่านั้น ทิฏเถทิฏฐมัตตังภวิสติ ในสิ่งที่ท่านเห็นแล้ว จักเป็นแต่เพียงสักว่าเห็น สุเตสุตมัตตังภวิสติ ในสิ่งที่ท่านฟังแล้ว จักเป็นแต่เพียงสักว่าได้ยิน มุเตมุตมัตตังภวิสติ ในสิ่งที่ท่านรู้สึกแล้ว จักเป็นแต่เพียงสักว่ารู้สึก วิญญาเตวิญญาตมัตตังภวิสติ ในสิ่งที่ท่านรู้แจ้งแล้ว ก็จักเป็นแต่เพียงสักว่ารู้แจ้ง ยะโตโขเตมาลุงกยปุตตะ ทิฏฐสุตะมุตะวิญญาตัพเพสุธัมเมสุ มาลุงกยบุตร เมื่อใดแลในบรรดาธรรมเหล่านั้น ทิฏเถทิฏฐมัตตังภวิสติ เมื่อสิ่งที่เห็นแล้วสักว่าเห็น สุเตสุตมัตตังภวิสติ สิ่งที่ฟังแล้วสักว่าได้ยิน มุเตมุตะมัตตังภวิสติ สิ่งที่รู้สึกแล้วสักว่ารู้สึก วิญญาเตวิญญาตมัตตังภวิสติ สิ่งที่รู้แจ้งแล้วสักว่ารู้แจ้ง ดังนี้แล้ว ตะโตตวังมาลุงกยปุตตะนะเตนะ มาลุงกยบุตร เมื่อนั้นตัวตนย่อมไม่มีเพราะเหตุนั้น ยะโตตวังมาลุงกยปุตตะนะเตนะ ตะโตตวังมาลุงกยปุตตะนะตัตถะ มาลุงกยบุตร เมื่อใดตัวตนไม่มี เพราะเหตุนั้น เมื่อนั้นตัวท่านก็ไม่มีในที่นั้นๆ ยะโตตวังมาลุงกยปุตตะนะตัตถะ มาลุงกยบุตร เมื่อใดตัวท่านไม่มีในที่นั้นๆ ตะโตมาลุงกยปุตตะเนวิทะนะหุรังนะอุพยมันตเรนะ เมื่อนั้นตัวท่านก็ไม่มีในโลกนี้ ไม่มีในโลกอื่น ไม่มีในระหว่างแห่งโลกทั้งสอง เอเสวันโตทุกขัสสาติ นั่นแหละ คือที่สุดแห่งความทุกข์ ดังนี้